รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย BAAC สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับเราสองคนในรายการรู้ไวไม่ป่วย
รู้ไวไม่ป่วย
รายการที่จะช่วยเปลี่ยนอนาคตสุขภาพของทุกคนให้ดีขึ้นตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ค่ะพี่การคะวันนี้ก็หนูก็มีประเด็นที่อยากจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของสมองเสื่อม จริง
ไม่ได้ว่าพี่ใช่ไหม
พี่การช่วงนี้หลงหลงลืมลืมไหมคะ
อุ้ย ฮะ
ยังจำได้ใช่ไหม
<laughs> ชื่ออะไรนะเราชื่ออะไรนะอ๋อม่านฟ้าม่านฟ้า
ม่านฟ้าเองแน่ใช่ไหมคะ
วันนี้คุยเรื่องนี้นี่แหละเพราะว่าหลายคนเป็นม่าน
ใช่ค่ะ ใช่บางคนก็เป็นแล้วอาจจะยังไม่รู้ตัวหรือว่าบางคนอาจจะมีผลข้างเคียงในตัวโรคนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทีนี้หนูก็เลยอยากจะมาพูดคุยใน topic ประมาณว่าปรับชีวิตให้ห่างไกลสมองเสื่อมค่ะ
อ่า
อ่า
งั้นเดี๋ยว เราอยู่กับคุณหมอบัญชาแล้วไปคุยเรื่องนี้กันเลยดีกว่า
ใช่ค่ะเราไปคุยกับหมอเลยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีครับ
ะคุณหมอเขาชื่ออะไรนะ
คุณหมอบัญชาแดงเนียมค่ะ
นั่นไง
หรือเราจะเช็คคุณหมอดี
<laughs> อ่า
<laughs> ไม่คนแบบนี้เขาไม่มีเสื่อมง่ายๆนี่แหละเราจะคุยกันเรื่องสมองเสื่อม
<laughs> สมองเสื่อมโอเค คือตอนเนี้ยจะต้องบอกว่ามีความเข้าใจในคำว่าสมองเสื่อมเนี่ย ผิดบางประเด็น คือเราต้องแยกแยะก่อนความเสื่อมของสมองเนี่ยนะครับในผู้สูงอายุเนี่ยจะมีอยู่2รูปแบบใหญ่ๆรูปแบบที่1เราเรียกว่า dementia หรือว่าการหลงลืมในผู้สูงวัยชื่อเต็มคือ
Dementia
senile dementia senile ว่าผู้สูงวัย
ยออ๋อซีเหมือน senior
ใช่ senile senior รากศัพท์เดียวกัน คือผู้สูงวัยเนี่ยเส้นเลือดอาจจะแข็งไปหน่อยฝ่อไปนิดสมองมีความฝ่อตัวลงนะครับก็จะทำให้ ความจำ ปัจจุบัน เข้ามาแล้วบันทึกได้ไม่ค่อยดี
อืม
แต่ของเก่าที่มี ระลึกได้เสมอเรียกว่าอดีตแม่นปัจจุบันมั่ว
อดีตแม่นปัจจุบันมั่ว
20 นาทีไม่รู้เรื่อง20 ปีถามสิ
จำได้หมด
ขุดมาเป็นช็อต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 
พี่การเริ่มหรือยังคะ
แม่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 
อ่า
โอเค
ยังยังยังพี่ยังเว้นไว้ก่อนอุ้ยแม่แม่เราเป็นนะแม่นี่เขาถามแม่แม่ป้าคนนั้นก็อ๋อป้าคนนี้เขาเป็นอีนี่ไงนู่นนี่เฮ้ยแม่จำแม่นอ่ะ
นะครับ คืองานประจำที่ทำประจำเรียกว่ารูทีนเนี่ยอาจจะทำได้เรื่อยๆนะครับ
อืม อืม
อีกอันหนึ่งที่น่ากลัวก็คือเรื่องของอัลไซเมอร์
อืม
คืออัลไซเมอร์เนี่ยมีการทำลายของเนื้อสมอง อย่างไม่เป็นระบบระเบียบ
อืม
คืออาจจะลืมแม้กระทั่งงานประจำอย่างเช่นลืมการแปรงฟัน
ค่ะ
ลืมการล้างก้น
อืม
อืม
อย่างเงี้ยอันนี้น่ากลัวเพราะถ้ามันไปทำลายถึงก้านสมองก็ consult เจ้าอาวาสได้ จะ drop เร็วมาก
consult เจ้าอาวาส
อะไรอย่างนั้น
อืม
นะครับ ก็สาเหตุก็อาจจะใกล้เคียงหรือคล้ายคลึงได้บ้างนะครับก็คืออย่างเช่นอัลไซเมอร์เนี่ยก็มักจะเกิดเกี่ยวข้องกับสารโลหะหนักจำพวกอลูมิเนียม
อืม
นะบางทีเราชอบนะมาเป็นอะไรนะ ห่อหมกทะเลใส่กระทงฟอยล์
เอะ โอ้
โอ้ my god ปลาเผาเดี๋ยวนี้ใครเอาใบตองห่อมั่งไม่มี
ดี โอ้
ใช้ฟอยล์ห่อ อาหารก็ใส่ฟอยล์
อืม อืม
นะครับผักขมอบชีสก็ใส่ฟอยล์
อะไรอีกมาในรูปอะไรอีกเร็วๆจะได้ list ว่าตัวเองยังกินอะไรอยู่อะไรอย่างนี้
หรือว่าก๋วยเตี๋ยว
อุ้ยตายแล้วเราชอบกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะพี่อ่ะ
อืม
คือหม้อเนี่ยอลูมิเนียม แล้วก็ต้มทั้งวัน
อืม
โอ้จริง
นี่ยังไม่รวมภูมิปัญญาแม่ค้าไทยอีกนะใส่ช้อนสังกะสีใส่นู่นนี่นั่นลงไปเพื่อให้มันร้อนเร็วเนื้อเปื่อยเร็วอย่างนี้เป็นต้น
ที่ โอ้ เออ ม่านชอบกินไหมก๋วยเตี๋ยว
ชอบมากค่ะ
พี่การก็ชอบตายแล้ว
นั่นน่ะสิ
แล้วเราจะยังไงดีอะถ้าเรายังชอบกินก๋วยเตี๋ยวอะ
คือต้องมีการล้างพิษ
ค่ะ
พวกล้างโลหะหนักออกจากร่างกายอย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วน
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของสมองเสื่อมในผู้สูงวัยจริงๆแล้วอันนี้เราสามารถเทรนสมองได้ตลอดเวลา นะครับสมองเราเนี่ยมี2ซีกที่เราเข้าใจกันถูกไหม
อืม
ค่ะ
สมองซีกซ้าย
อืม
คุมมือขวานั่นคือการทำงานแบบตรรกะคิดเลข
อืม อืม
วิทยาศาสตร์เหตุและผล
อืม
สมองซีกขวาคุมมือซ้ายเกี่ยวกับศิลปะ
อ่า อืม
ดนตรี จินตนาการ แต่ถามว่าทุกวันนี้เราลืมมือซ้ายกันไปหรือเปล่าหรือว่าเอาไปล้างส้วมอย่างเดียว
<chuckles>
ล้างก้นอย่างเดียว
ไม่ลืมสิ
ไม่ลืมค่ะได้อยู่
เอาเคยใช้มือซ้ายแปรงฟันไหม
เคย
เคยใช้มือซ้ายกินข้าวไหม
บางที test ตัวเองไงว่าถ้าวันหนึ่งอ่ะมือเนี้ยใช้ไม่ได้อ่ะเออเราเคยลอง
เราต้องทำบ่อยๆ แล้วก็เรื่องของศิลปะดนตรีต้อง
อืม
ค่ะ
มีวาดรูปหรือดนตรีก็ได้
อืม
แล้วอีกอันหนึ่งที่สามารถกระตุ้นสมองได้ดีเป็นกิจกรรมที่ควรทำน่าทำและจริงๆเราต้องทำ
อืม อืม
สวดมนต์
อืม
เอออันเนี้ยหมอฮะ
สวดทุกวันเลยใช่ไหมคะ สวดทุกวันเลยถึงจะดีใช่ไหม
เดี๋ยวสวดตอนไหน
ม่านใช่ไหม <chuckles> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวม่าน
ค่ะ
เสียงคุณหมอดูไม่เชื่อถือเราเลยอะเดี๋ยวอย่างเงี้ยเดี๋ยว
คืออย่างนี้ ไม่ใช่จะบอกว่า
เนี่ยดูไทม์ไลน์ม่านมากเกินไป
การ สวดมนต์เพื่อจะได้กระตุ้นสมองเนี่ย
ค่ะ
อืม
คือการสวดมนต์ออกเสียง บทไหนก็ได้ภาษาไหนก็ได้ศาสนาไหน
อืม
แต่ควรเปล่งเสียงออกมา
ก็ได้ เปล่งเสียงออกมาให้เสียงเราไปกระตุ้น
และเสียงระดับไหนดีอะคะ
2การสวดนั้น ได้หมดเลยพี่
ได้หมด
ต้อง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตเอาแบบข้างบ้านไม่ตกใจด้วย
ได้หมด ห รือไปเอาคำเดียวงึมงำกันอมมานีเบเมอมอมมานีเบเมอมอย่างนี้ก็ได้
อ๋อหมายถึงอันนี้ระดับนี้ได้เลย
ได้เลย และส่วนมากกว่า15นาที
มากกว่า15 นาทีสวดมนต์
อืม
ออกเสียง
เปล่งเสียง
ช่วงทุ่มถึง4ทุ่ม
ค่ะ
ทุ่มถึง4 ทุ่ม
ทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ไม่ได้สวดเอาบุญสวดเอาเบรน
เอ
เห็นไหมคือการนี้มีการวิจัยออกมาแล้วมันสามารถกระตุ้นให้สมองเนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนจำพวก growth hormone พวกฮอร์โมนกระตุ้นสมองออกมาได้
อืม อืม อืม
นะครับก็คือการหลั่งฮอร์โมนที่เราเรียกว่าเมลาโทนินเนี่ยหรือว่า growth hormone จะเริ่ม
อืม
start on ตอนตะวันตกดิน
อืม
ซึ่งพอมาเริ่ม start on เราก็กระตุ้นนะจัดระเบียบคลื่นสมองนั่นเอง
อืม
สวดมนต์บางคนถามร้องเพลงได้ไหม
เออ น่าคิด
เพลงอกหักรักคุดลืมไปเลยไม่ได้
ไม่ได้
เพลงที่เป็นเพลงดีๆอะไรเงี้ยอย่างชมผกาจำปาจำปี กุหลาบราตรีพยอมอังกาบทั้งกันนิกา
อืม เนี่ยแล้วเดี๋ยวค่ายต่างๆเขาได้ยินก็จะอืม
อย่างเงี้ย ช่าง ไม่มาหาผมไม่เจอหรอก
<chuckles>
<laughs> ต้องจุดธูปเรียกไม่ใช่ จะบอกว่าเพลงพวกนี้เนี่ยคลื่นยังไม่เท่ากับเสียงสวดมนต์
อืม
ต่อให้เพลงบีโธเฟนเพลงบาคเพลงโมซาร์ทก็ตามที
อืม
แต่การพิสูจน์ออกมาพบว่าคลื่นเสียงของเสียงสวดมนต์ไม่ว่าจะเป็นบทไหนภาษาไหนศาสนาไหน
อืม
wave มันใกล้เคียงกันมาก
อื
ค่ะ
ม
ดีไซน์ตั้งแต่โบราณกาลเป็นพันเป็นหลายพันปี
อืมอืม
สวดภาษาไทยก็ได้เคยสวดไหมล่ะหรือสวดแต่คนไม่สวดมนต์
ส่วนคน นี่กำลังคิดนี่ฟังด้วยแล้วคิดอะไรรู้ป่ะคือทุ่มถึงสี่ทุ่มทุ่มหนึ่งอ่ะพี่อ่ะเป็นคนกำลังคิดว่าสองกิจกรรมเนี้ยมันสามารถ mix ด้วยกันได้หรือเปล่านี่ปัญหาส่วนตัวมากเลยนะ
อะไรเอ่ยคาราโอเกะ
เปล่าทุ่มประมาณทุ่มถึงทุ่มครึ่งอ่ะพี่อ่ะทุ่มถึงสองทุ่มพี่ชอบอยู่ steam
อ
แล้ว steam เนี่ยไม่มีคนแล้วเราสามารถ
ืม อืม
mix ด้วยกันไหม
ดี ดีเพราะอะไรรู้ไหม
นี่กำลังชอบเข้า steam อืม
เพราะว่าไอน้ำเยอะมากแล้วน้ำเนี่ยมัน
อืม
memory คลื่นได้ด้วย
ว้าว
ดีเลยค่ะ
สวดในห้อง steam
อืม
ใช่
สุดยอด
ไม่มีคนด้วยไงแล้วพี่แบบเข้าคนเดียวทุกวันใช่ไหม
ดี คือไม่ต้องสวดปุ๊บแล้วนอนเลยนะสวดสักทุ่มถึงสี่ทุ่มสวดแล้วจะไปทำอะไรก่อนก็ได้แล้วค่อยมานอนตามปกติ
ใช่เพราะว่าช่วงทุ่มถึงสองทุ่มอะพี่จะชอบอยู่ steam เป็นเวลาที่ชอบเข้าห้อง steam แล้วก็เฮ้ยไม่มีคนเลยเอ๊ะกิจกรรมนี้มันสามารถแบบ
จ้ะ
mix ด้วยกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ทำได้ทำได้ทำได้อันนี้เป็นการทำที่ดีนะครับ
เออ
คือตรงนี้เนี่ยเราปล่อยปละละเลยกันมาทั้งที่มันอยู่ในภูมิปัญญา
อืมอืม
อยู่ใน วัฒนธรรมไม่ว่าจะชาติศาสนาไหนอิสลามเขาก็ละหมาดเย็นใช่ไหม
อืม
ค่ะ
อืมอืม
ตะวันตกดินก็ละหมาด พุทธเรามีสวดมนต์เย็นใช่ไหมทำวัดเย็นเดี๋ยวนี้ไม่ทำแล้ว
อืม อืม
ส่วนวัดเช้าสวดมนต์ตอนเช้าบางคนบอกสวดเช้าไม่ได้แล้วหมอก็ได้พลังปอด
อืม
เอ็กซ์ไซส์ปอดไป
อืมอืม
เป็นเวลาตามนาฬิกาชีวิตนั่นเอง
อืม อ่าดีเรื่องนี้ช่วยเรื่องสมองเสื่อมได้ด้วยวิธีหนึ่ง
โอ้ยช่วยได้เยอะเลยครับช่วยได้เยอะเลย
อืม
แล้วการให้วิตามินของเราอะค่ะคุณหมอ
การให้วิตามินเนี่ยหนึ่งก็ทำให้เลือดไหลเวียนดีเลือดไปเลี้ยงสมองดีนะ
อืม
ค่ะ
ครับก็ทำให้ลดการสมองเสื่อมได้
อืม
วิตามินอาหารเสริมที่เป็นบำรุงสมองซึ่งอันนี้เนี่ยอาจจะต้องตรวจเลือดดูว่าเราเหมาะหรือไม่เหมาะกับอาหารอะไรด้วยบางคนไม่ถูกกับแปะก๊วยแล้วก็ไปกินแปะก๊วยกันจังเลยว่าบำรุงสมองบำรุงสมองกินไปกินมาอักเสบ
อืม
เสื่อม
เออได้ยินเนาะคน
พังอีก
อันนี้จะหายแบบเสื่อม
กินแปลก เออ
อีกข้อหนึ่งที่ถูกมองข้ามก็คือกระดูกคอ สังคมก้มหน้า
อืม
ลงไปเรียบร้อยสมองเสื่อมเพราะว่ากระดูกคอเสื่อมเลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองอยู่
อืม อืม
ร้อยผ่านรูกระดูกสันหลังที่มันอยู่กับเราติดตัวเราเป็นปัจจัยที่5ของเราคือโทรศัพท์มือถือ
อืม
คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเมื่อตะวันตกดินแล้วกรุณาเอามันห่างจากตัวเข้านอนไม่ต้องมาเอานอนด้วยไม่ใช่ลูกไม่ใช่
อืม
หมาไม่ใช่แมวไม่ใช่หมอนข้างไม่ต้องมาชาร์จหัวนอน
เออ
ตั้งปลุกไว้ข้างนอกอย่ามายุ่งกับเรา
เออนี่แหละเราจะบอกตั้งปลุกไงเพราะเราต้องตั้งปลุกไงเราก็เลยแบบอืม
ใช่
มันดังพอพี่ไม่งั้นก็ต้องซื้อนาฬิกาปลุกคลาสสิกมานะไอ้ที่มันมีกระดิ่ง2อันนะเก้งแล้วใส่จานสังกะสีใส่เหรียญบาทเข้าไว้รับรองดังลั่นบ้าน
อืม อ่า เออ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  อ่าเป็นวิธีแก้สำหรับคนข้ออ้างแบบนี้เออ
นะครับ ใช่แต่คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าเนี่ยมันสามารถทำให้คลื่นสมองเราเนี่ย ลดลงได้
อ๋อ
คือลดลงหมายความว่าความคิดความจำนี่หายเลยนะ
อืม
เพี้ยนเลยนะ
งั้นควรจะตั้งห่างๆเข้าไว้
ออกนอกห้องเลยครับ
ออกนอกห้อง
ห้องนอนไม่ควรมีโทรทัศน์ไม่ควรมีคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าอันเนี้ยก็ครอบคลุมแล้วล่ะชีวิต
อืมอืมมีอีกไหมมีอีกไหมเวลาจะหมดแล้วเบรกแรก
อาหารเหมาะสมอารมณ์แจ่มใสออกกำลังกายสม่ำเสมอเหมือนเดิม
อืม อืม
เท่านั้น
แค่นี้ก็ห่างไกลจากสมองเสื่อมได้ค่ะ
อ่าแต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวต้องไปบอกว่าดีไซน์ชีวิตก่อนสวดมนต์ในห้อง steam เนาะ15 นาทีพอดีเลยเพราะว่าเราอยู่ในห้อง
ได้
steam อะไรอย่างเงี้ย
จ้ะ
อ่ะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าม่านมีแขกรับเชิญมาใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะช่วงหน้าเราก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาอีกแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าก็ถือว่าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักเลยแล้วก็ทีนี้เราก็จะมาพูดคุยกันว่าเขามีแนวทางในการดูแลตัวเองยังไง
อืม อืม ไม่ให้สมองเสื่อม
ใช่ค่ะ
นะอ่ะแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณหมอบัญชาก่อนค่ะ
ใช่ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงหน้ามาคุยกันต่อค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับโควิดไปอีกยาวๆเลยค่ะสิ่งที่ต้องการมากที่สุดตอนนี้ก็คืออากาศสะอาดสะอาดแต่ไม่ต้องห่วงค่ะตอนนี้มีเครื่องนี้เลยเครื่องผลิตโอโซน O3 รุ่น G1 ค่ะเป็นเครื่องที่เขาช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศได้ 99.99% เลยค่ะเรียกว่ากำจัดทั้งไวรัสแบคทีเรียควันบุหรี่แล้วก็ฝุ่น PM 2.5 ไปจนถึงกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ต่างๆแล้วดูเครื่องสิเห็นไหมเล็กขนาดนี้ค่ะจะวางไว้ในห้องนอนก็ได้ห้องครัวห้องน้ำหรือว่าจะเอาไว้ในรถยนต์ยังได้เลยค่ะปกติราคา 1,590 บาทตอนนี้ลดเหลือ 1,290 บาทค่ะเข้าไปดูในรายละเอียดที่เว็บไซต์ www.psi.co.th นะคะหรือว่าจะโทรไปที่ call center ของ PSI ก็ได้ค่ะ 1247 ค่ะ สนับสนุนโดย BAAC กลับมาคุยกันต่อค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนจะไปคุยกันนะม่านวันนี้ทาง
ค่ะพี่การ
BAAC มีโปรโมชั่นอะไรมาฝาก
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มีโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก 25 รายการค่ะโดยเช็ค รายการทั้งหมดสแกนร่างกายตรวจเลือดปลายนิ้วมือนะคะแล้วก็ส่งเลือดห้องแลบปฏิบัติการพิเศษนะคะเพื่อเช็คค่าตับค่าไตค่าอักเสบของร่างกายต่างๆนะคะเพื่อที่จะให้คุณหมอนะคะสามารถนำมาวินิจฉัยผลลัพธ์หรือว่าผลการตรวจเลือดของเราเนี่ยว่าตอนนี้ระดับความเสื่อมเราเป็นยังไงบ้างนะคะจากปกติ
อืม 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 อืม
15,000 บาทค่ะ
อืม
พิเศษสุดๆนะคะวันนี้นะคะก็คือ
เหลือ
1,990 บาทเท่านั้นค่ะโทรมาที่เบอร์
อ่า
02 277 2818 ค่ะหรือว่า
ค่ะ
083 016 5141 หรือ add ไลน์ก็ได้นะคะที่ ID @BAAC ค่ะ
อืม อ่ะแต่จากเบรกที่แล้วเนาะคุยกับคุณหมอบัญชา
ค่ะ หมอบัญชา
ก็จะ
ก็รู้สึกบางคนก็จะคุณผู้ชมน่ะหนูคิดว่าก็น่าจะเริ่มแบบ
อืม อืม
เริ่มตระหนักแล้วว่าอุ๊ยฉันจะเป็นหรือยังฉันใกล้หรือยังเธอใกล้หรือยังอะไรอย่างเงี้ยวันนี้นะคะเราก็จะมี
ฉันเสื่อมไม่เสื่อมฉันเสื่อมไม่เสื่อม เออ
แขกพิเศษที่เราจะมาพูดคุยกันเราอยากจะ
อ่า เสื่อมหรือยังเสื่อมหรือยังคนเนี้ย
สอบถามใช่ เราต้องไป ลุยถามเลยว่าอุ๊ยเป็นยังไงบ้างเคยมีอาการความเสื่อมอะไรบ้างหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่าไปพบกับเขาเลยค่ะนี่อยู่ข้างๆเราแล้วพี่แต้มค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยังไม่เสื่อมเนาะ
ก็ รุ่นนี้แล้วก็คิดก็กลัวอยู่เหมือนกันว่าวันหนึ่ง
ค่ะ
อืม
มันก็ต้องเสื่อมไปตามวัย
จริงๆตามวัยพี่แต้มกันว่าอืม
ใช่เนาะ ไอ้เรื่องสมองเสื่อมเนี่ยมันต้องมีอยู่แล้วลืมนู่นลืมนี่หลงหลงลืมลืมเอ๊ะปิดไฟหรือยังเอ๊ะเรา
อืม อืม อืม
รถจอดตรงไหนวะหาไม่เจอ
เอ๊ะพี่ชื่ออะไรนะ <laughs> ไม่อ๋อพี่แต้มยังไม่เสื่อมพี่เสื่อมก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเอ๊ะพี่ชื่ออะไร
อ๋อ
เนี่ยมันเรื่องปกติธรรมดาข่องคนรุ่นเนี้ยวัยกลางคนสู่วัยชรา
นะอะไรอย่างเงี้ย ใช อ่ะ กังวลไหมกังวลไหม
มัน
กังวลไหมคะ
ก็นิดหน่อย
อื
อืม
ม
มันมีเรื่องที่กังวลอยู่แล้วคือเราก็วัยเราปูนนี้เนี่ย
แต่ว่า ค่ะ
สักวันมันก็ค่อยลงลงลงไป
อืม
ทำยังไงให้มันอยู่ได้ยาวที่สุด
อ่า
แสดงว่ามีวิธีหรือว่าเคล็ดลับในการดูแลตัวเอง
อ่า
ที่ดีแน่นอนเลยใช่ไหมคะพี่แต้ม
ก็พอมีอยู่
แล้วพอมีอยู่อ่ะไหนบ้าไหนเล่ามา
นะ
นี่เรามาล้วงดีกว่า
สิ อ่ะไหนเล่ามาสิ
ก็มาที่ BAAC นี่แหละก็
ค่ะอืม
ค่ะ
โชคดีที่รู้จักคุณเอิร์ธ
อืม
คุณเอิร์ธก็ชวนมา
อืม
เฮ้ยแต้มถึงเวลาแล้วนะเราน่าจะมา
พอถึงเวลา
ดูแลร่างกายก่อนที่มันจะ
เสื่อม
ทำยังไงที่มันชะลอไปได้
อื
เอิร์ธก็พามาแล้วก็มารู้จักคุณตอง
ม อืม
ก็ไม่แล้วแล้วก็ได้มาคุย มาคุยมาพบแพทย์มาเอาเลือดไปตรวจอะไรต่ออะไรแล้วก็ควรจะทำอะไรกับมัน
อืม อืม
ร่างกายเราอะไรเสื่อมไปมากก็เช็คดู
อืม
แล้วก็เริ่มให้เรียกดิวิตามิ
อืมอืม
นซีมีอะไรมี
อืม
ให้ตับให้ ล้างโลหะหนักอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็ทำอยู่สักพักมันก็ดีนะ
พี่แต้มเริ่มมารู้จักกับ BAAC นานหรือยังคะ
สักกี่เดือนเดียว 6-7 เดือนแล้วนานแล้วก็เริ่ม
อื ม
ทำ
อืมแสดงว่าเริ่มใส่ใจเรื่องการดูแล
ใช่
มาถึงเวลาแล้วไม่ต้องตระหนักแล้วว่าเฮ้ยเราถึงเวลาเราจะลงไปอย่างสง่างาม
สุขภาพ อืม อืม
ไม่ใช่ไปนอนแบบเป็นผักเป็นอะไรต่ออะไร
อืม
อย่างน้อยเราก็ดูแลตัวเองก่อนที่มันจะเกิดขึ้น
อื
แสดงว่าก็เป็นการเตรียมตัวอย่างดีแน่นอนนะคะแล้วโปรแกรมที่มาทำที่นี่มีโปรแกรมอะไรบ้างคะที่พี่
ม
ก็
แตมมาทำ
ที่ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกก็ให้เขาทำอะไรก็ทำแต่ส่วนใหญ่เราจะรู้ว่าอ๋อตอนนี้
อืม
ที่ดิฟน้ำเกลือวันนี้มัน
ค่ะ
ค่ะ
เป็นการล้างโลหะหนัก
อืม
ล้างโลหะมา
ซึ่งเอา สิ่งต่างๆที่เป็น
ใช่
เราอยู่มา 60-70 ปีเนี่ยเลือดอะไรต่างๆมันก็น่าจะเส้นเลือดต่างๆมันก็เริ่มจะมีอะไรไปเกาะมีอะไรก
อืม็
ค่ะ
คิดดูท่อประปา
ค่ะ
อืม
หรือท่อน้ำที่เราใช้เนี่ย
อืม
มันจะมีตะกันไปเกาะเต็มไปหมด
อืม
ใช่มีผงของหินปูนเยอะแยะไปหมด
ค่ะ
ร่างกายเราก็เหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ในเส้นเลือดเราก็เหมือนกันมันน่าจะในความคิดผมนะมันน่าจะมีไอ้ตัวไปเกาะยิ่งไขมันต่างๆที่เรากินอะไรเข้าไปไขมันในเส้นเลือดอะไรต่ออะไรถ้าเรามาทำตรงนี้มันก็เป็นการล้างออก
อืม อืม อืม
อย่างน้อยเดือนละครั้งสองครั้งก็ไปลางสิ่งสกปรกออกได้
อื้ม อื
อันนี้ในความคิดว่าในความเชื่อว่ามันน่าจะเป็นไปได้
ม อืม
แล้วก็เลยลองมาทำแล้วก็ผลออกมาก็ดี
อืมที่พี่แดงพูดนี่คือ chelation
ค่ะใช่
ไม่รู้แล้วใครกิเลชั่นใช่ไหม
อืม
มีโปรแกรมที่พี่แต้มเคยมาทำนะคะด้วยความที่ว่าหนูก็เคยดูแฟ้ม
อ่า
ใช่ดูแลกันอยู่
ประวัตินะคะก็คือ
อ่า
มีการทำสูตรที่ทำอะค่ะเป็นการให้วิตามินทางหลอดเลือดก็คือเป็น
อ่
อืม
การที่เรานำสารวิตามินเนี่ยเข้าสู่ร่างกายทางเส้นเลือดโดยที่คุณหมอเนี่ยจะวางสูตรการรักษาการฟื้นฟูนะคะเฉพาะพี่แต้มเองโดยการดูผลเลือดมาก่อน
า อืม อืม อ๋
ใช่เพราะ
วางโปรแกรมให้
ออ่าอ่าอ่า
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่พี่แต้มจะได้ให้วิตามินในแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนนะคะ
อ่า
พี่แต้มก็ได้ให้ตรวจ
ตรวจเลือด
เลือดใช่ไหมคะ
อ่า
กัน
ใช่แล้วคุณหมอก็ได้มีการมาดูเลยว่าอ่ะตัวนี้ค่าอะไรเสื่อมอะไร
คอเลสเตอรอลเป็นยังไงน้ำตาลเป็นยังไง
อืม อ
ใช
อะไรเป็นยังไง่
ื ม
ควรจะทำอะไรเข้าไปใส่เสริมอะไรเข้าไป
อืม
ต้องเรียนอย่างนี้ค่ะว่าแต่ละท่านนะคะจะมีความแตกต่างที่ไม่เหมือนกันตรงที่ว่าบางท่านมีโรคประจำตัวบาง
ใช
อืม
ท่านมี่โรคที่มาจากพันธุกรรมใช่ไหมคะ
ใช่
อืมอืม
บางท่านก็อาจจะมีการเริ่มแพ้อันนั้นอันนี้บ้างอะไรเงี้ยค่ะทำให้คุณหมอเนี่ยพอมา
อืม
checklist จากตัวผลเลือดอะค่ะ
อืม
โปรแกรมที่ create ออกมาเนี่ยมันเลยตอบโจทย์ในแต่ละบุคคลได้มากที่สุด
อ
ใช่เพราะฉะนั้
ืม
อืม
นโปรแกรมที่พี่แต้มได้รับจาก BAAC อะค่ะ
อืม
ก็จะเป็นสูตรเฉพาะที่ คุณหมอให้แล้วรู้ว่าโอเคทำแล้วออกมาผลลัพธ์น่าจะดีที่สุดซึ่งสามารถเช็คได้จากการตรวจเลือดอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณหมอก็จะอ่านดูผล
อืม อื มอืม
before กับ after ให้ค่ะ
พอทำไปกี่เดือนนะ3
ใช่
เดือนใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็เริ่ม มาดูว่าเฮ้ยเป็น่ยังไงผลเลือดเป็นยังไง
ใช
อ่า
อ๋อดีนี่ไม่ต้องทำไปนะ
อืม
เดือนละครั้งก็พอแล้วตอนนี้อะไรประมาณ
อืม
ใช่ค่ะ
นั้นเพื่อรักษา
อืม
เพื่อรักษาคงสภาพ
ค่ะ
ของหลอดเลือดของ
ค่ะ
สุขภาพเรา
ให้มันสะอาดให้มันสุขภาพด
ก็คิดก็คงีเป็นอย่างนั้นแหละ
แต่ไม่ได้มีแค่คีเลชั่นนี่
มีอะไรมีอะไรตับด้วย
มีอย่างอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่มี
มีอะไรวิตามิน
liver ให้วิตามินimmune booster เสริมภูมิคุ้มกันยิ่งช่วงนี้
อ่า
ยิ่งโควิดด้วย
ปัญหาโควิดระบาดและ
โควิดอืม
ช่วงนี้โควิดระบาดระลอกสองพี่แต่มีวิธีรับมือยังไงบ้างคะกลัวไหมคะหรือกังวล
อืม
ก็แค่แรกมีสติก่อนนะ
ไหม
อืม
แล้วก็ ตั้งการให้สูงตาม
อืม
อืม
ที่ คุณหมอเขาบอกว่าสิ่งที่ถูกต้องอ่ะหนึ่งเราไปไหนเนี่ยเราต้องระวัง
อ่า อืม
ไปที่ที่เราไม่คุ้นเคยมีคนพลุกพล่านมาก
อืม
แล้วก็ต้องใส่หน้ากาก
อืม
ค่ะ
อืม
อืม
ป้องกันหรือ ไปงานใครก็ตามอะไรก็ตามมันก็เป็นระยะห่าง
อืม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้ไปอะไรกับใครที่ไหนเพราะว่า
อืม
เขาไม่ควรจะไปอ่ะงานปาร์ตี้ก็ไม่มี
อืม อืม
งานอะไรก็มียิ่งเป็นนักร้องเนี่ยตอนนี้นั่งนิ่งๆ
นี
ปฏิบัติธรรม่ไป
ไม่ว่าทำแต่พูดในเรื่องของการดูแลโควิดแบบนี้มาก
ปฏิบัติธรรมแล้วก็มาที่นี่
ค่ะ
BAC
ค่ะใช่
ทาง BAAC ก็มีใช่ไหมไอ้เรื่องที่
มาดูแลตัวเอง
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นการ
จะ อืม
กระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายคือเราไม่ทราบหรอกนะคะว่า
อืม
เชื้อเนี่ยมันจะแพร่กระจายไปถึงไหนบ้าง
ใช่ไหม
อืม
แต่อย่างน้อยเนี่ยเราสร้างภูมิให้แข็งแรงขึ้นมาค่ะก็คืออย่างเราก็มั่นใจแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะฉันมีภูมิแหละอย่างน้อยก็คือเราไปเจอใครเราก็จะได้ปลอดภัยมากขึ้นสบายใจแล้วด้วยร่างกายเราก็ดีขึ้นด้วย
อ่า อืม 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 อ่
ใช่
ใช่ไหมคะ
ยังมาที่นี่
า
ใช่
เสร็จแต่จริงๆแล้วก็มีอะไรเสริมด้วยเช่น
ค่ะ
ค่ะ
กินอาหารให้ครบ5หมู่
อืม
ค่ะ
ออกกำลังร่างกายให้สม่ำเสมออันนี้สำคัญ
ค่ะ
อืม
เมื่อเราออกกำลังเอ็กซ์ไซส์เราสร้างกล้ามเนื้อสร้าง
อืม
activity ให้ลมหายใจให้หายใจเลยเรียกอะไรให้อากาศให้ออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้เลือดมันไหลวนได้ดีแล้วก็เสริมด้วยวิธีต่างๆของ
ค่ะ ค่ะ
BAAC
อืม
ก็ทำให้มันก็มั่นใจยิ่งขึ้น
อืม
ประมาณนั้น
เห็นไหม
ไม่น่าล่ะดูแข็งแรงแล้วก็ยังดูหล่ออยู่
ใช่ยังรออยู่ยังไปกองละครได้ได้ข่าวว่าเดี๋ยวจะมีถ่ายละครเราด้วย
จะมี
ใช่
กำลังจะมี
ค่ะ
อืมเห็นไหม
เนี่ยหนูขออนุญาตวกมานิดนึงนะคะเวลาเจอบทอะค่ะ
ค่ะ
เคยสามารถแบบมีเริ่มลืมลืมหรือว่า
โอ้ยจำได้นี่เนี่ยคืออันนี้มันโชคดีอย่างคือมันยังจำบทได้
จำได้ไหมจำได้หมดใช่ไหม ได้
อืม
อืม
ไม่เป็นภาระกับคนอื่นเขา
อืม
อืม
เขาจะถามว่า คุณอาขับรถมาเองก็เปล่า
อืม
แค่แรกก็ถามมาแล้วบอกขับมาเองแล้วอามาถูกไหม
อันนี้เป็น
บอกก็บอก
วิธีการ test ของผู้กำกับเนาะว่าแบบว่า
ก็บอกมาซิก็แชร์ location มาซิแล้วก็ไปถูกอยู่แล้ว
เออ
ถ้าก็แชร์ location แล้วก็ไปได้ถูก
เออเออเออ
บทส่งมาแล้ว
อืม
เราก็จำได้ท่องได้
เออ
ก็เล่นละครกับเขาได้
อืม
ก็จบ
อืม
นี่คือสำคัญตรงนี้
ค่ะ
จริงนี่ถ้าท่องบทไม่ได้ไม่ได้งานแล้วนะถือว่า
ไม่ใช่หุ่นดีหน้าตาดีอย่างเดียวต้องทุกอย่างต้องพร้อมด้วยไปดึงเขากอ่งละครเนี่ยเขา
ใช อืม
ออกกองครั้งเนี่ยเขาต้องใช้เงิน 4-5 แสน
อืม
3 แสนอย่างสมมติ3 แสนอย่างต่ำถ้าเราไปทำให้เขาพลาดคนหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อืม
เขาถ่ายอะไรไม่ได้เลยเพราะเราคนเดียว
โอ้
อืม
มันก็ไม่ดีเขาก็ต้อง อย่ามาเอาเลยข้างหลังมันใช้ไม่ได้มันดึง
ค่ะ
อืม
เราต้องเสียเงินเยอะเพราะนี่ดาราคนที่อยากแต่หลังก็พูดปากต่อปากไปแต่ถ้าเราทำงานได้
อืม
พี่แต้มก็ยังได้อยู่เว้ย
เออเขายังฟิตเขายังเป๊ะ
เขายังได้อยู่ยังได้อยู่
<coughs> เขายังเป๊ะยังรับงานได
ใช
เดี๋ยวใน
้
่
สายจะมีหนัง
อืม
เรื่องหนึ่งวัยอลวน5ของไพโรจน์ สัมบริบุตร
วัยโอลวนได้ยินตั้งแต่
กำลังจะเข้า เป็นเกือบเ
เด็กๆเลยอะ
ย้อนวัยย้อนวัย
ป็นพระเอกเลยนะจ๊ะ
จริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นเป็นพ่อนางเอก
เออ เอาเป็นพ่อนางเอก
แต่ก็ดีอยู่ก็ดี
เนี่ยเห็นมาเห็นมาแสดงว่าแต่มีการปรับชีวิตให้สมองยังแบบไม่เสื่อมอะไรอย่าง
ใช่ค่ะ
ไม่เราสุขภาพเราดีเนี่ย
เงี้ยเนาะ
ทุกอย่างก็ดีไปหมด
อืมจริง
ใช่
นะถ้าเราสุขภาพไม่ดีเราทำอะไรไม่ได้หรอก
จริง
เราเป็นลุกนั่งก็โอยเดินก็โอย
ต้องอยู่ที่ว่าเราเริ่มที่จะดูแลตัวเองหรือยัง
อืม
ใช่ใช่เป็นสิ่งที่ยิ่งสูงวัยอย่างเราเนี่ยมัน
ใช่
อืม
จำเป็นมากๆเลยยิ่งสมองเนี่ย
อ่า
ถ้าสมองดีเนี่ยการเดินก็คล่องตัวคล่องแคล่ว
อืม ค่ะ
ทำอะไรจำอะไรก็แม่นแต่
ค่ะ
อืม
ถ้าสมองไม่ดีเลือดไปเลี้ยงไม่ได้เลยไม่ได้
อืม
มันก็ทำให้เราเฉยชาเดินจะล้มจะอะไร
อืม
จำอะไรก็ไม่ได้เลอะเลือนอารมณ์ฉุนเฉียวเครียด
นะคะ
ใช่ไหมมันส่งไปหมดสิ่งที่ดีคือถ้าสมองเราดีมันสมองจะดีได้ยังไง
ใช่ ใช่ อืม
สุขภาพต้องดี
ค่ะ
อืม
มันจะส่งผลถึงสมอง
ใช่
นี่ไงถึงเป็นเหตุผลที่
สุขภาพดีด้วยสมองเราก็ไม่เสื่อมแหละ
ใช่
จ้ะ
เราก็ต้องจำไว้นะเราก็ต้องจำไว้นะ
เราก็ต้องจำ
จำไว้นะจำไว้นะปีนี้เท่าไหร่แล้ว
จำไว้นะเอ๊ะเมื่อกี้เขาบอกอะไรนะลืมไปแล้ว
ปีนี้เท่าไหร่แล้ว
ลืมแล้ว
<laughs> มีเขาบอกแล้วลืม
ฮะ อายุเท่าไหร่ต้องรีบทำกันนะ
แหมได้เคล็ดลับดีๆจากพี่แต้มแต่ว่าคุณผู้ชมอย่าลืมนะคะดูจนจบรายการแล้วก็โทรมาที่
เคล็ดลับดีๆ ค่ะ
022772818 เพราะวันนี้ม่านมีอะไรจ๊ะ
ค่ะเรามีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะก็คือโปรแกรมตรวจสุขภาพเชิงรุก
อืม
25 รายการนะคะ
อืม
เช็คตั้งแต่ระดับความเสื่อมของร่างกายของเราเลยโทรเข้ามาที่เบอร์นะคะ 02-277-2818 หรือว่า
อืม อ่ะ
add ไลน์ที่ ID @BAAC ค่ะเพียงราคา
อืม
1,990 บาทเท่านั้นนะคะจากปกติ 15,000 บาทค่ะ
อืมอ่ะก็จะได้มาตรวจกันแบบละเอียดนะจะได้เช็คสุขภาพว่า
ใช่
ดียังเสื่อมไปแล้วหรืออะไรยังูไงอืม
ถ้าเราเริ่มด สุขภาพตั้งแต่วันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นอวัยวะส่วนไหนเราก็สามารถจะรับมือกับมันได้หากวันหนึ่ง
อืม
ใช่
เราต้องเผชิญกับอุบัติเหตุหรือว่า จากพฤติกรรมที่เราจะต้องเจอนะคะเนาะ
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่แต้มค่
ค่ะ
ครับสวัส
ะ
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
ติดตามรู้ไวไม่ป่วยได้นะคะทุกเที่ยงวันพุธค่ะทาง PSI SARADEE ช่อง 99 ค่ะใครดูไม่ทันไปดูรีรันอีกรอบนึงค่ะตอน 5 ทุ่มเลยแต่ว่ายังดูไม่ทันอีกตามไปที่ Facebook Fanpage ค่ะ KanClub ค่ะหรือว่า YouTube KanClub ก็ได้ค่ะวันนี้เรา3คนลาคุณผู้ชมไปพร้อมๆกันเลยสวัสดีค่ะ
ครับ